สวัสดีครับ พอดีว่าผมได้สั่งซื้อเครื่องตัดหญ้าเนาะ แบบชาร์จแบต มีแม่นแบบใช้น้ำมันเนาะครับ เห็นโฆษณาอยู่ทางโซเชียล ก็เลยเบิ่งแล้วก็น่าสนใจ เลยลองๆ เบิ่งกันนะซั่นดอก High Power Mower ว่าซั่น โมเดล VG 902 ครับ หม่องนี้กับ Professional Power Tools เครื่องมือประสิทธิภาพสูงเพิ่นว่าครับ ยี่ห้อก็ Mower <laughs> ครับ เบิ่งดูมัน เขาส่งมาครบบ่ครับ ซึ่งตามที่เขาได้โฆษณาทางโซเชียลครับ เปิดขึ้นมาครับ นี่ครับ ก็สิพร้อมโตคันเครื่องตัดหญ้านะครับ ทางนี้ก็สิติดใบมีดนะครับ ใบมีดเสื้อหม่องนี้ครับ ยี่ห้อเวอร์จินว่าซั่น Virgin Lithium Mower ว่าซั่น ส่วนหม่องนี้ก็แม่นสำหรับกดแล้วก็ยืดครับ โอ้ ยืดคันได้ยาวเติบนะครับ ยู้ตัวนี้ไปทางหน้าครับ แล้วก็เลื่อนคันจับมันได้ครับ อันนี้ก็คือด้ามจับ หม่องนี้คือปุ่ม ต้องกดปุ่มสองปุ่ม ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง มันจึงสิทำงานครับ ครับ เมื่อเช็คเบิ่งนะครับ ตามรายการที่เขาได้โฆษณาไว้นะครับ โฆษณาไว้ว่าเขาเฮอเพิ่มมาแน่นะครับ ในโซเชียลนะครับ รายละเอียดสินค้าของเขา ปรากฏว่าครบอยู่นะครับ ก็มี อันนี้ก็คันมือถือนะครับ แบตเตอรี่สองก้อน แล้วก็ใบเหล็ก ใบตัดหญ้าแบบเหล็กนะครับ สี่ใบครับ เขาก็บอกว่าแถมมาสี่ใบ ถูกต้องครับ แล้วก็มีแบบโพลิเมอร์ครับ ใบตัดหญ้าโพลิเมอร์ห้าอัน ห้าใบ แล้วก็บอกว่าที่ขันเฮอมาอันหนึ่งว่าซั่นครับ ในรายการเขา แต่ว่าเขาเฮอมาที่จริงสองครับ ที่ขัน อะแดปเตอร์หนึ่งตัว หนึ่งอันนะครับ มีมันหนึ่งตัว หนึ่งอันครับ เลื่อยวงเดือนใบหนึ่งครับ ตามสเปคเขาอยู่ครับ แล้วก็คู่มือนะครับ สรุปแล้วก็คือครบครับ เสียบแบตก่อน ทำงานปกติ มาคมเลย ผมเลื่อนเลย มีคนถนัดขวาใช้งานได้ โอ้ เจ็บแอวตายพอดี ครับ ก็สรุปแล้วครับ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดี พอได้นะครับ ลองตัดเบิ่งแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ สำหรับหญ้าที่มีใหญ่มีสูงก็ดอระดับเพียงหัวโค้ย หรือว่าเพียงหัวโค้ย หรือว่าหัวเข่าลงไปเนาะ หญ้าที่มีความสูงระดับประมาณหัวโค้ยลงไปเนาะ คือหัวเข่าหั่นล่ะครับ หัวโค้ยครับ ใบมีดก็คมนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้เถิงเติบอยู่ครับ นานอยู่ครับ เกือบชั่วโมงหนึ่งพุ้นละ แบตเตอรี่ก็ได้ครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.